ไปกันที่บรรยากาศของผู้ใช้แรงงาน 20 บริษัทนะครับเข้ายื่นหนังสือต่อประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรหลังจากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ครับ นายสุเทพอู่อ้นประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎร พร้อมกับทีมโฆษกคณะกรรมาธิการ ได้รับหนังสือร้องเรียนจากผู้ใช้แรงงานบริษัทกว่า 20 บริษัท ที่ร้องเรียนให้คณะกรรมาธิการการแรงงาน ได้พิจารณาหาแนวทางช่วยเหลือปัญหาจากการโอน เรื่องของการระบาดของโควิด -19 เรื่องของการเลิกจ้างพนักงานใน 2 ประเด็นได้แก่ 1. นางสาวรัตดาทีพสูงเนิน ประธานสหภาพแรงงาน ซากะฟาสเทนเนอร์ ร้องเรียนขอให้คณะกรรมาธิการตรวจสอบ บริษัทของนายจ้างที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ เรื่องของทดแทน ในกรณีของการว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัย อันเกิดจากโรคอันตรายตามกฎกระทรวงที่ถูกต้องตามจุดประสงค์หรือไม่ และ2นะครับเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อย รถบัสไม่ประจำทางแห่งประเทศไทย ได้ขอความช่วยเหลือให้ประสานงานกับรัฐบาล ในการนำรถออกรับนักท่องเที่ยว ได้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ พร้อมกับเสนอมาตรการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยรถบัสไม่ประจำทาง เช่นกรณีของการปลดล็อกพรกฉุกเฉิน ว่าด้วยสถานการณ์ฉุกเฉินการจัดหาซื้อทุนดอกเบี้ยต่ำ การผ่อนผันต่อภาษีรถประจำปี การอนุญาตให้ใช้ความเร็วรถเพิ่มขึ้น เพื่อการขนส่งเป็นต้น ด้านนายสุเทพนะครับประธานคณะกรรมาธิการกล่าวว่า ปัญหาแรงงานถูกยกเลิกจ้างในสถานการณ์ของโควิด -19 มีมากมาย รัฐบาลต้องเตรียมความพร้อม ในการดูแลแรงงานโดยเฉพาะในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และสำนักงานประกันสังคม ต้องหาทางแก้ไขในส่วนของคณะกรรมาธิการนั้น จะทำหน้าที่แก้ไข โดยขอให้หน่วยงานทุกส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องได้ร่วมมือกันและดำเนินการโดยเร็วที่สุดต่อไปครับ